ในวิถีชีวิตของชาวล้านนาแต่โบราณ การดำรงชีวิตท่ามกลางป่าเขาและลำน้ำ ทำให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างพึ่งพาและเคารพ หนึ่งในภาพสะท้อนของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่งดงาม คืออาหารพื้นบ้านที่เรียกว่า หลาม การปรุงอาหารในกระบอกไม้ไผ่สด แทนหม้อข้าวหม้อแกง หลามปลากระบอกไม้ไผ่ คือหนึ่งในเมนูอาหารโบราณของล้านนา ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน คำว่า หลาม หมายถึงการทำให้อาหารสุก โดยการใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในกระบอกไม้ไผ่ แล้วนำไปตั้งไฟให้สุกอย่างช้าๆ กลิ่นหอมจากไม้ไผ่จะซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร ผสมผสานกับกลิ่นสมุนไพรพื้นบ้าน จนกลายเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใคร หลามปลากระบอกไม้ไผ่ เป็นอาหารพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาในหลายชุมชนของจังหวัดพะเยา ดังเช่นชุมชนคุณธรรมวัดตุ่นใต้ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ที่มีวัฒนธรรมการหาปลาน้ำจืด และใช้ไม้ไผ่ในชีวิตประจำวันอย่างแพร่หลาย หลามปลากระบอกไม้ไผ่ มีวัตถุดิบสำคัญได้แก่ ปลาน้ำจืด พริกขี้หนูสด พริกจินดาแดง กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ขมิ้น เมล็ดผักชี มะข่วง มะแขว่น เกลือ วิธีทำหลามปลากระบอกไม้ไผ่ นำปลาที่ได้มาขอดเกล็ด ผ่าท้องล้างน้ำจนสะอาด ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ให้สับเป็นชิ้นๆ โขลกเครื่องแกงให้พอหยาบ และนำไปคลุกกับปลาให้ทั่ว พักไว้ให้เข้าเนื้อ จากนั้นจึงใส่ส่วนผสมลงไปในกระบอกไม้ไผ่ ปิดปากกระบอกด้วยใบขมิ้น นำไปย่างบนไฟจนปลาสุกและมีกลิ่นหอม
สวัสดีเจ้า เจ้านางปิยนาถ ไมนานะเจ้า ตั๋วแทนชุมชนคุณธรรมวัดตุนใต้นะเจ้า วิถีชีวิตของคนบ้านตุนใต้นะเจ้า ก็จะมีชีวิตเป๋นเจ้าไฮ่เจ้านาเจ้าสวนนะเจ้า ซึ่งคนแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปไฮ่ไปสวน ไปทำกับข้าวกิ๋นแม่ตอนแม่แลง เฮาก็จะมี ไปในป่า เฮาก็จะมีไม้ไผ่อยู่แล้วนะเจ้า มีป๋าอยู่ในสระในน้ำเหมืองลำธาร เฮาก็หาป๋าก็มาทำเป๋นหลามป๋าจากกระบอกไม้ไผ่ ซึ่งป๋าก็จะมีป๋าต๋ามฤดูกาล บ่ว่าป๋าดุก ป๋าขอ ป๋าเล็กป๋าน้อยนะเจ้า ก็จะมีพืชสมุนไพร ผักตี้เฮาปลูกต๋ามต๊องทุ่งต๊องไฮ่ตี้นาของเฮาอยู่แล้ว ซึ่งสรรพคุณของเปิ้นก็จะเป๋นขับลม แก้เบาหวานความดัน เป๋นอาหารตี้ดีมีประโยชน์ หลามป๋าบอกนี่นะเจ้า มันบ่ใจ้เป๋นแค่อาหาร แต่มันยังเป๋นความทรงจ๋ำ มันเป๋นวิถีชีวิตตั้งแต่บรรพบุรุษมาแล้ว ตี้เปิ้นเยียะหื้อเฮากิ๋น แล้วเฮาสืบทอดมาหื้อกับลูกหลานต่อๆ ไปนะเจ้า เพราะว่ารสชาติของอาหารเนี่ยเป๋นรสชาติตี้อร่อย แล้วก็หาได้ยากจากถิ่นอื่นนะเจ้า ถ้าอยากได้ลิ้มรสของแต๊อร่อยจริง มาเลยเจ้า ตี้ชุมชนคุณธรรมบ้านตุนใต้ของเฮาเจ้า